อ่านมัสการ หลวงพี่กิตตินะครับ ผมวิทยาที่ว่าจะทำสื่อ เกี่ยวกับเรื่อง เฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองอธิบายให้ฟังนะครับ มันจะต้องอา จ่ายไฟ เพื่อให้เห็นภาพจริงแล้วก็ประกอบการอธิบาย แต่ว่ารายละเอียดผมบอกหลวงพี่เลยนะว่ามันเยอะมากนะครับ ต้องต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับมันค่อนข้างนาน ผมเล่นมาเกือบสิบปีเนี่ยกว่าจะรู้ได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาเยอะ เพราะนั้น อาศัพท์บางคำหลวงพี่อาจจะงงๆนะครับ อาจจะงงๆ แต่ว่าผมจะพยายามอธิบายให้ให้ให้เห็นภาพให้ได้มากที่สุด อ่าแล้วก็ยาวมากไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันโหลดคลิปไม่ได้ อันนี้มาดูฮอผมฮอผมเนี่ยจะเป็นฮอไซส์ใหญ่สุดนะครับ ในขนาดที่ ทำออกมาขายในท้องตลาด ซึ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เรียกว่าไซส์เก้าสิบ นะครับ ซึ่งขนาดณณณปัจจุบันเนี่ยสามารถเอาเครื่องขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยยัดลงไปได้นะครับ แต่ว่าด้วยขนาดก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ การเพิ่มขนาดเครื่องเพื่อให้มันแรงนะครับ เพื่อให้มันเล่นได้อย่างอย่างที่เราต้องการ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาก็เรียกไซส์เจ็ดร้อยนะครับ ใหญ่สุดตอนนี้ก็มีแปดร้อยนะครับ เพิ่มขนาดมอเตอร์ เค วี มอเตอร์เข้าไปแต่ว่า ขนาดของตัวฮอเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับ ก็ดูมิติ นะครับดูมิติ นี่คือสิ่งที่หลวงพี่อยากรู้นะชุด head ใช่ไหมครับ นะชุด head อันนี้เขาเรียกว่า grip blade นะครับ grip blade อันนี้คือ main blade ก็คือโรเตอร์นั่นแหละครับ main blade อันนี้ grip blade อันนี้ center hub ครับ อันนี้ก็เป็น wash out blade นะครับอันนี้เป็น swash plate ไอ้ swash plate ตัวนี้นะครับ ทั้งฮอจริงฮอ อาร์ ซี เนี่ยจะมีเหมือนกันนะครับ swash plate ตัวนี้เป็นตัวสั่งเปิดพิษ ครับตามมุมต่างๆนะครับ อันนี้ ต่อไปเป็นรีโมท เป็น transmission นะครับรีโมทก็ ต้องมีคุณภาพนะครับ ต้องราคาแพงไม่งั้นมันก็สั่งไม่ได้อย่างใจ ครับก็ราคาไม่ถูกอะฮะแพงแพงทีเดียว ครับอันนี้ของผมใช้ค่าย เจ อาร์ เป็นของญี่ปุ่น อันนี้มาดูข้างในกันนะครับพอสอด canopy ออกมานะครับ ขุมพลังของผมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ที่เขาเรียกว่า LiPo ฮะ สองก้อน นะครับต่อเป็นอนุกรมนะครับหนึ่งก้อนเนี่ยยี่สิบสองจุดสองโวลต์ นะครับมันเป็นขนาดเดียวกับแบตเตอรี่รถติดล้อ ครับมอเตอร์ก็ เค วี ต่ำไม่สูงนะครับแต่ว่า torque สูงนะ เค วี ก็ประมาณห้าร้อยสิบ เค วี ครับความเร็วรอบก็ Head Speed เนี่ย ถ้าบินปกตินะครับ hovering ธรรมดาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับสามารถยกตัวได้ละที่มุม อ่า pitch ที่ pitch อ่า บวกแปดก็เริ่มยกตัวแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า จะเล่น stunt สาม ดี อย่างที่ผมตีลังกาให้หลวงพี่ดูเนี่ย head speed จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่ง ไม่เกิน สองพันสองร้อย นะครับ มีคนเล่นได้ถึง สองพันสามร้อย แต่ว่าอันตรายว่า blade จะยิงได้นะครับ หูนี่จะขาด อันตรายฮอจริงก็บินประมาณนี้ครับ ประมาณ สองพัน นะครับ เปิดเปิดบวกอยู่ที่ประมาณ สิบ pitch ตัวนี้จะเปิดที่ประมาณ สิบ องศาถึง สิบสอง องศานะครับ ถ้าเป็น สาม ดี เนี่ยบวกกับลบจะเท่ากัน เปิด pitch บวกกับ pitch ลบ แต่ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์จริงไม่มี pitch ลบนะครับ มีแต่ pitch บวก มัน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 ได้มาหงายท้องอะนะครับ อันนั้นก็นี่คือเรื่องถุงพลัง ลิเธียมโพลิเมอร์ก้อนหนึ่งที่อาจารย์เห็นที่หลวงพี่เห็นเนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ย ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับสองก้อนบินสอง flight ก็ บินหนึ่ง flight ต้องใช้สองก้อนก็ เจ็ดพัน ถ้ามีสองชุดก็ หมื่นสี่พัน เฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นแบตเลี้ยง receive นะครับ อันนี้คือ Gyromatic นะครับฮอเนี่ยมีสองระบบ อันนี้เขาเรียก flybarless flybarless เนี่ยก็คือไม่มี paddle paddle คืออะไรครับ ผมเอามาอธิบายลำเล็กให้ดู ถ้าเราพูดถึง Huey หรือว่า Bell สองหนึ่งสองเนี่ยจะมีลูกกระตุ้มอันเล็กออกมายื่นออกมานะฮะ อันนี้เขาเรียก paddle นะฮะ flybar paddle เป็นตัวทำให้เสถียรภาพของฮอเนี่ย มีเขาเรียกอะไร มีเสถียรภาพสูงนะครับ ไม่วูบวาบนะครับ ซึ่งฮอจริงควรจะมี แต่ว่าฮอสมัยใหม่เนี่ย ก็จะใช้อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเรียกว่า Gyromatic นะครับ เข้ามาคุมหาง นะครับ ซึ่งฮอจริงก็ใช้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นฮอรุ่นใหม่ก็จะเป็น rotor head ที่ไม่มี paddle นะครับ จะใช้ตัวกล่อง flybarless นะฮะนี่เรียก สาม จี เป็นตัวควบคุมนะครับ แก้เอียง อันนี้คือ speed นะครับ เป็น อี เอส ซี ที่ ดูดพลังจากแบตเตอรี่นะอัดเข้ากับมอเตอร์นะครับ ให้มันได้กำลังตามที่เราต้องการ นะครับ โดยหลักก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูว่ามันทำงานยังไง ผมจะลอง operate ให้หลวงพี่ดูนะครับ อันดับแรกต้องกาง blade ออกมาก่อน เดี๋ยวผมเสียบ โทรศัพท์แป๊บหนึ่ง กลับหัวบอกก็ไม่รู้นะหลวงพี่ แป๊บหนึ่งนะ ผมต้องต้องวางก่อน แป๊บหนึ่งครับผม วุ่นๆหน่อยนะ ออฟฟิศก็รกๆหน่อยนะฮะต้องกางหางกางหัวอะไรยุ่งไปหมดแล้วครับ เพราะว่าในระหว่างที่เราเสียบไฟเนี่ยมันก็จะเริ่มขยับ กางหางก่อน เปลี่ยนลำนิดนึงครับ ต้องเปลี่ยนลำก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่ง transmission สามารถเล่นได้สามสิบลำนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์ผมเล่นเครื่องบินด้วยนะหลวงพี่ อ่า อันนี้หลวงพี่ ขออนุญาตเอากล้องมาถ่ายให้ดูครับ อ่า ตอนนี้หลวงพี่มาดูการทำงานของมันนะครับ ชุด test ชุดนี้นะครับ โดยหลักของทางฮอเขาเรียกว่าระบบ ซี ซี พี เอ็ม อ่า ซี ซี พี เอ็ม หมายถึงว่ามันทำงานพร้อมกันทั้งสามตัวนะครับ ยกอย่างเวลาผมว่าผมยก pitch นะครับ หลวงพี่ดูการเปิด pitch นะครับ จะเห็นว่า swash plate เนี่ยยกขึ้น ครับ ยกขึ้นแล้วก็ จาก swash plate เนี่ยมันก็มี ball link ต่อขึ้นมาที่เขาเรียก swash link นะครับ มาต่อกับ arm ของตัว grip ทำให้มันเปิดบวกเห็นไหมฮะ นี่คือการเปิดบวก อ่าที่ผมเล่นอ่าตอนนี้ก็คือมุมบวกสิบสี่ อันนี้คือกำลังยกตัวขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ throttle ก็คือกลัวตัวกำลังของมอเตอร์ ถ้าเราปวดเปิดบวกเยอะนะครับ มอเตอร์ก็จะเร่งขึ้นด้วยนะครับ มันจะสัมพันธ์กันหรืออันตั้งมันตั้งในรีโมทนะครับ นี่คือ stick เปิดบวก เราก็จะเห็นว่าฮอทำงาน ดันลงก็คือเปิดลบ อันนี้คือหงายท้องนะครับ มันฮอจะดูดลง เพราะถ้าเราหงายท้องก็คือยกขึ้น นะครับ อันนี้มาดูในการแก้เอียง นะครับ aileron ขวานะครับ ขวา นี่คือขวานะครับ นี่ก็คือเลี้ยวขวา ฮอก็จะเอนไปทางด้านขวา ซ้ายนะครับ ไปข้างหน้า นะครับ มาข้างหลัง นะครับ นี่คือคือคือการทำงานของ swash plate นะครับ ซึ่งจะไปสั่ง test นะครับ ชุด main rotor นะครับ ให้ทำงานตามที่เราต้องการแก้เอียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ servo สามตัว ชุดนี้ใช้ servo สามตัวนะ servo motor ซึ่ง servo ก็คือตัวนี้นะครับ เราดูหูหู servo ทำงานนะครับ ส่วนหางก็เป็น servo ตัวที่สี่นะครับ หาง หลวงพี่ดูหางนะครับ ใบหางทำงานนะครับ นี่คือใบหางทำงานนะแก้เอียงเอ่อแก้แก้เอ่อแก้แรงบิดนะครับ มันจะมาฝืนกับแรงบิดของใบพัดหลักนะครับมันนี่หลักการของฮอจริงๆมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ นี่ก็คือ rudder ถ้าเป็นฮอจริงก็อยู่ที่เท้านะครับ เหยียบซ้ายเหยียบขวาอยู่ที่ stick เล่น อาร์ ซี ก็อยู่ที่ stick นะซ้ายขวามาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ยกขึ้น ยกขึ้นนี่คือดึง pitch ขึ้นก็คือก็คันบังคับ ถ้าเป็นฮอจริงก็อยู่ซ้ายมือนะครับ ส่วนคัน cyclic เนี่ยเขาเรียก cyclic นะครับ อยู่ตรงกลางก็คือกันซ้ายกันขวาไปข้างหน้าดึงข้างหลังนะครับ เหมือนกันกับหลักฮอหลักการของฮอจริงทุกอย่างครับ เปิดขึ้นเปิดบวกเปิดลบเปิดบวกนะครับที่ผมเล่นก็จะอยู่หยิกอยู่หยิกมือก็จะไม่อยู่นิ่งนะครับเป็น automatic ก็ หลักๆประมาณนี้ครับหลวงพี่มันลึกไปกว่านี้การตั้งวิทยุนี่ก็เฉพาะการตั้งรีโมทอย่างเดียวเนี่ยเพื่อจะให้มันเล่น สาม ดี ได้นี่ก็ เรียนรู้กันหลายเดือนนะครับหลายเดือนนะพอที่จะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องต้อง ต้องเป็นคนที่มีใจรักและชอบนะครับชอบเรื่องเรื่องเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เรื่องหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะหลักของพลศาสตร์การบินก็ต้องมีใจรักไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้นะครับเพราะยากมาก ก็เอามาฝากหลวงพี่ให้รู้พอสังเขปนะพอสังเขปถ้ามีอะไรจะถามก็ถามมาเดี๋ยวผมตอบเป็นข้อๆนะครับ นมัสการครับผมหลวงพี่